ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครพนม และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองนครพนม สังกัดสกรระดับอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม ภายใต้การบริหารงานโดย นายพิคเนธ ธนนู ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอธาตุพนม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอเมืองนครพนม ประกอบไปด้วย นางสาวเพ็ญยุภาคำแก้ว ครูคศหนึ่ง หัวหน้างานการเรียนรู้ตลอดชีวิต นางสาวอารยาพรหมโคตร บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครพนม นางสาวสิริโฉมสุวรรณา บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองนครพนม นางสาวอินทุอรนันสา บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองนครพนม และนางสาวจิตรวรรณวชุม บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครพนม ขอนำเสนอการขับเคลื่อนโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยใช้นวัตกรรมเมนูหนังสือ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญยุภาคำแก้ว ครูสกรระดับอำเภอเมืองนครพนม วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมการจัดกิจกรรมโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด วันนี้เราจะมีกิจกรรมหรือนวัตกรรมอะไรบ้าง ที่เราจะมาใช้ในการขับเคลื่อนโครงการนี้ไปชมกันเลยค่ะ
ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครพนม และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองนครพนม ได้จัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงเน้นหลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้กับชุมชนชาวตลาด ได้มีหนังสืออ่านเป็นประจำ และทรงเล็งเห็นช่องทางในการพัฒนาอาชีพ สู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี และจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวพบว่า พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสด และประชาชนที่มาซื้อของ ไม่มีเวลาที่จะมาอ่านหนังสือ และไม่สามารถที่จะไปใช้บริการที่ห้องสมุดได้ และทำให้เกิดการอ่านน้อยลง สกรระดับอำเภอเมืองนครพนม จึงได้มอบหมายให้ห้องสมุดทั้งสองแห่ง จัดทำนวัตกรรม และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน ในรูปแบบเชิงรุก เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้จัดทำนวัตกรรม เมนูหนังสือ หรือเมนูบุ๊กส์ เพื่อบริการให้กับประชาชนได้เข้าถึงห้องสมุด โดยจะนำเมนูหนังสือออกไปให้บริการทั้งรูปเล่มและรูปแบบ คิว อาร์ Code โดยจะนำ คิว อาร์ Code ไปติดไว้บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองนครพนม เพื่อให้ประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าได้รับบริการยืมคืนหนังสือ โดยทางเราจะมีบริการยืมคืน Delivery ถ้าท่านยืมสามเล่มขึ้นไป และสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้หลายช่องทาง เช่น Facebook ไลน์ และเพจของห้องสมุด และพร้อมกับนำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านไปให้บริการกับประชาชนอีกด้วย อาทิเช่น ปริศนาอ่านคำ ใบ้คำหรรษา รู้รอบตอบได้ อ่านแล้วคิดประดิษฐ์สร้างสรรค์เป็นต้น เรามีนัดกันทุกวันพุธ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองนครพนม อย่าลืมมาพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะ สิริโฉมสุวรรณา บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองนครพนมค่ะ หลังจากการจัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดนะคะ ก็พบว่าผู้ใช้บริการของเรานะคะ บางส่วนก็ยังไม่รู้จักห้องสมุด แล้วก็การร่วมกิจกรรมก็ไม่สามารถร่วมกิจกรรมในระยะเวลานานๆได้ เนื่องจากต้องขายของนะคะ เราก็เลยแก้ไขโดยการทำเป็นเมนูหนังสือนะคะ เพื่อเข้าถึงผู้ใช้บริการของเราให้มากขึ้น โดยเมนูหนังสือของเรานะคะ ก็มีทั้งรูปแบบรูปเล่มแล้วก็อีบุ๊กเพื่อบริการกลุ่มผู้ใช้ของเรานะคะ ซึ่งเราก็มีบริการ Delivery นะคะส่งสามเล่มขึ้นไปในระยะระยะทาง หนึ่งกิโลเมตรนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อรับผ่านช่องทางอื่นได้ โดยมีทั้ง Facebook แล้วก็ ไลน์ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอินทอรนันสา บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ปัญหาที่พบในโครงการสวนสาธารณะพบปะนักอ่านก็คือ ผู้ที่มาใช้บริการจะเป็นช่วงวัยทำงานค่ะ ที่มาออกกำลังกาย จะนำบุตรหลานมาด้วย ผู้ปกครองนี้จะไม่ค่อยสะดวกมาร่วมกิจกรรมกับทางเราสักเท่าไหร่นะคะ ก็ปัญหาวิธีที่เราจะแก้ปัญหาก็คือ เราจะนำเมนูหนังสือค่ะ เมนูหนังสือที่มี คิว อาร์ Code ไปให้ผู้ปกครองเขาสแกนค่ะ ว่ายืมคืนยังไง แล้วก็กิจกรรมสำหรับเด็กก็จะมีวาดภาพระบายสี บิงโกหรรษานะคะ ในระหว่างที่รอผู้ปกครองเขาวิ่งออกกำลังกายค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอารยาพรหมโคตรเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครพนม สำหรับปัญหาที่เราพบในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ในการจัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ปัญหาที่พบก็คือพ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถที่จะลุกจากแผงหรือร้านค้าออกมาร่วมกิจกรรมกับเราได้ วิธีการแก้ปัญหานะคะก็คือเราจะเดินเข้าไปหาพ่อค้าแม่ค้า ที่แผงที่ร้านค้าเพื่อที่จะให้พ่อค้าแม่ค้าได้ร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตวรรณวชุม บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ ประจำห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครพนมค่ะ ปัญหาที่พบในการจัดทำโครงการนะคะ คือในโครงการบ้านหลังเรียนค่ะ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ส่วนมากจะเป็นเด็กประถมศึกษาที่มารอรถโดยสารกลับบ้านค่ะทำให้เด็กนะคะมีระยะเวลาร่วมกิจกรรมกับเราน้อยค่ะ วิธีแก้ปัญหาคือเราจะนำกิจกรรมที่ใช้เวลาไม่มากนะคะ มาจัดกิจกรรมค่ะ เช่น การทายคำหาคำตอบ การอ่านภาพหาสุภาษิตนะคะ ก็จะทำให้โครงการของเราเนี่ย ดำเนินไปตามครบกระบวนการและเกิดผลสัมฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพค่ะ บรรณารักษ์สวยรวยรอยยิ้มปลื้มปริ่มเวลามาใช้บริการ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ดิฉันพาทุกท่านไปชมการจัดกิจกรรมโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด สนุกกันบ้างไหมล่ะคะ ถ้าสนุกอย่าลืมติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณผู้อำนวยการ และบุคลากรครูสกรระดับอำเภอเมืองนครพนม ที่ขาดไม่ได้ค่ะ ขอขอบพระคุณผู้รับบริการ และผู้ที่มาใช้บริการห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครพนม และห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองนครพนมทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ